สวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับกับ Kang Caveman ผู้ชายบางคนนะครับอาจจะชอบไว้หนวดไว้เครานะครับผมแต่สำหรับผมเองเนี่ยคือไม่ จะเรียกว่า ชอบก็ได้ไม่ชอบก็ไม่เชิงอะการไว้หนวดไว้เคราเนี่ยจะทำไงให้มันดูสวยให้มันแบบว่า ดูเป็นเหมือนกับเป็นรูปเป็นร่างอะไรอย่างเงี้ยครับแต่สำหรับผมเนี่ย คือเวลาหนวดเครา ขึ้นมาเนี่ยมันมันทำให้ผมแบบเสียทรงหมดเลย <laughs> เสียรูปทรง คือมันดูไม่ได้เลยอะนึกสภาพนะครับกับสนามหน้าบ้านของเรานะคือมันจะขึ้นเป็นปุ่มเป็นเหมือนกับ เป็นเป็นหย่อมเป็นหย่อมใช่ไหมครับมันไม่ขึ้นแบบให้มันแบบดูดูเรียบดูเหมือนกับเท่าๆกันอะคือของผมเป็นอย่างนั้นอะคืออย่างเงี้ย มันจะขึ้นเป็นแล้วเป็นจุกเป็นจุกอะไรเงี้ยคือมันหายไปอะซึ่ง ผมก็เลยแบบสำหรับผมเองผมไม่ชอบ ถ้าผมอยากจะไว้อะโอเคผมคงต้องหาสิ่งที่ช่วยให้มันแบบขึ้นมาให้มันดูสวยถูกไหม ก็ผู้ชายหลายคนชอบอย่างนั้นเหมือนกันแต่สำหรับผมมันขึ้นแบบนี้ดังนั้นเนี่ยผมก็เลยแบบ เคราก็เหมือนกันนะครับผมขึ้นเป็นแบบโอ้โห ดูไม่โอเค <laughs> ดังนั้นผมจึงหาตัวช่วยนะครับผม วันนี้นะครับก็จะมีตัวช่วยนะครับก็คือตัวนี้ครับผม
Wow!
เป็น hair removal นะครับผมเป็นเหมือนกับเครื่องกำจัดขนนั่นเองนะครับก็จะมีหลายๆคนนะครับผมที่เหมือนกับ ทำคลิปออกมาเกี่ยวกับเครื่องกำจัดขนนะครับก็มันมีหลายแบบมากเป็นเป็นเป็นหลายแบรนด์นะครับผมดังนั้นเนี่ย อันนี้จะเรียกว่า ไอ พี แอล hair removal นะครับส่วนใหญ่แล้วก็พวกกำจัดขนก็จะเป็นพวกอ่า ไอ พี แอล นะครับผม มันจะช่วยแบบกำจัดถอนรากถอนโคนกันเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูข้างในนะครับว่ามันเป็นรูปแบบไหน ของแบรนด์อื่นก็ก็จะต่างกันนะครับรูปลักษณ์แต่ก็ แต่คุณสมบัติเหมือนกันนะครับผมทั้งหมดเลยจะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้เครื่องระบายความร้อนนะครับผม ไอ พี แอล นะครับ เออ นี่นะครับ ก็ก็ดูสวยอะดูสวยนะครับ เบาถนัดมือนะครับผม แล้วก็มีห้าระดับนะครับ โอเคแต่สิ่งสำคัญเนี่ยคือ ก่อนที่ผมจะจะใช้เครื่องนี้ ผมจำเป็นต้องกำจัดขนก่อนนะครับ ก็ ตัวหนวดนะครับผมก็ต้องโกนนะครับให้มันให้มันสั้นอะ แล้วก็เคราเหมือนกันครับ ให้มันสั้น เดี๋ยวถ้าไง เดี๋ยวกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งครับผม
One hour later.
ครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับ หลังจากที่โกนหนวดโกนเคราเรียบร้อยนะครับผม ถึงเวลาที่เราจะใช้ตัวเครื่องนี้แล้วนะครับ ไอ พี แอล Hair Removal นะครับ ก็ก็ชาร์จอ่าไม่ใช่ชาร์จสิ คือเสียบปลั๊กเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้อยู่ในโหมดของ off อยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดเครื่องนะครับ ด้านข้างนะครับผม off on นะครับผม แล้วก็ข้างล่างเนี่ยจะปรับระดับนะครับ ของความยิง ไอ พี แอล ยิงแบบเข้าไปในชั้นใต้ผิวหนังนะครับ เพื่อจะกำจัดขนนะครับ ก็ส่วนใหญ่นะครับผมที่ผมจะทำการเขาเรียกจะโกนแต่ละครั้งเนี่ยผมประมาณแบบอาทิตย์หรือสองอาทิตย์ที่จะทำการโกนโกนครั้งหนึ่งคือผมไม่ได้ขึ้นเร็วขนาดนั้นนะครับ คือ <laughs> มัน คือบางคนก็จะแบบโกนทุกวันอะไรเงี้ย แต่ผมขี้เกียจไง มันขึ้นช้าด้วยอะไรเงี้ย มันทำให้ผมแบบพรุงพลัง คือมันมันดูเขอะหมดแบบหน้าก็เลยแบบ แต่ผมก็ไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้น ก็คือปล่อยให้ประมาณอาทิตย์หรือสองอาทิตย์นี้ก็ทำการโกนครั้งหนึ่งนะครับผม ก็คือด้วยความขี้เกียจนั่นแหละพูดง่ายๆไอ้กล่องนะครับผม มันจะแถมนี่ด้วยแว่นตานะครับ เพื่อป้องกันแสงเขาเรียกรังสีจากจากตัวที่เราที่ยิงนะครับผม มี ห้า ระดับด้วยกันนะครับ จะใช้ระดับก็คือระดับที่สองกับระดับที่สามนะครับ ระดับที่หนึ่งเนี่ยมันมันก็ไม่ไม่ค่อยจี๊ดเท่าไหร่ แต่ระดับที่สองกับสามเนี่ยคือถือว่าอยู่ในระดับที่โอเคนะครับ ก็คือไม่ร้อนมากเกินไป เพราะว่าผมได้ทำการเทสนะครับผมจากระดับหนึ่งถึงระดับที่ห้านะครับ จะดูว่าความร้อนแล้วก็เอ่อเขาเรียกอะไรมันมันแสบมากน้อยขนาดไหนนะครับ ซึ่งผมได้ทำการทดลอง คือระดับสี่ระดับห้านี่คือแบบเออมันมันแสบจริงๆนะครับผม ถ้ายิ่งแบบจุดเอ่อจุดในส่วนที่ผิวบอบบางอย่างเงี้ย คือแบบอู้แบบสะดุ้งเลยนะครับ แต่น่าเสียดายนะครับ คือคือถ้าอยู่ที่คลินิกหรืออะไรอย่างเงี้ย มันจะมีแบบว่าเขาจะเตรียมตัวตัวลมเย็นในการเป่านะครับ เพื่อไม่ให้มันแสบร้อนมากเกินไป แต่ผมไม่มีไง ก็เลยแบบต้องทนเอาระดับสองระดับสามนี่คือถือว่ายังยังพอรับไหวนะครับ ดังนั้นเรามาเริ่มกันเลยนะฮะนี่เป็นครั้งแรกนะครับผมที่จะทำแต่ผมทำการทดสอบแล้วแต่ว่าอ๋อขอเตือนนิดนึงนะครับผมสำหรับการใช้ ไอ พี แอล แบบนี้นะครับ ต้องเช็คด้วยนะว่าเราทำการทดสอบนะครับผม มันจะไม่ทิ้งรอยผิวเขาเรียกผิวไหม้อะนะครับผมใต้ตรงตรงผิวของเรานะครับ เวลายิงไปเนี่ย บางคนอาจจะแบบว่าเกิดแผลรอยไหม้อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งระวังนิดนึงนะครับผม เพราะว่าสีผิวแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับผม ดังนั้นเนี่ยก็คอยระวังก็เช็คก่อนแล้วกันในการทำการใช้นะครับฮะไม่เป็นการเสียเวลาก็เริ่มเลยแล้วกันนะครับ ใส่แว่นตา โหดูเท่เลย แล้วก็เปิด power on นะครับ ค้างไว้ เสียงนะ เสียงมาเลยเสียงมา ตอนนี้นะครับผมก็เครื่องระบายอากาศโอเคเป่าแล้ว ทีนี้ในปุ่มกลางเนี่ยก็คือตัวยิงนะครับ ตัวข้างๆก็คือปรับระดับ ระดับสี่ ระดับสาม ระดับสอง ระดับหนึ่ง ปึ๊บ ระดับสอง ผมจะเอาระดับสองนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าจะสะดุ้งไหม <laughs> ก็คงจะสะดุ้งนั่นแหละ ก็คงจะสะดุ้งมากเหมือนกันแหละ โอเค จะเริ่มหนึ่งก่อนป่ะวะ อ่ะ ลองดู เสียวอะ <laughs> เดี๋ยว เฮ้ย เออ เดี๋ยวเอา เอาระดับหนึ่งก่อนแล้วกัน ระดับหนึ่งก่อนนะ คือผมยังไม่ ไม่ใจพออ่ะ เออ เอาระดับหนึ่งก่อนนะ อืม อ๋อ <laughs> โอ้ย เดี๋ยวนะ ขนาดระดับหนึ่งก็แบบ ไอ้นี่แล้วอะ ที่หนึ่งเนี่ย มันไม่ค่อยจี๊ดเท่าไหร่ อืม โห ระดับหนึ่งก็ร้อนแล้วนะ อืม อืม ลืมบอกไปนะครับผมว่าตัวเลขข้างบนเนี่ย คือจำนวนในการยิงยิงแต่ละครั้งนะครับ หมายถึงว่าจะลดลงลงมานะครับ ตอนนี้เหลืออยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า นะครับ ในการยิงที่เหลือนะครับ โอเค ต่อไป ใต้คางนะครับ โอเค หลังจากทำการยิงช็อตนะครับผม ทั่วบริเวณที่มีเหมือนกับขนนะครับผม ตอนนี้ได้รู้สึกกลิ่นไหม้นะครับผม ก็แน่นอนว่ายิงในการยิงครั้งแรกเนี่ย ครั้งต่อไปอาจจะขึ้นช้านิดนึงนะครับ นิดนึง ในการทำครั้งต่อไปเนี่ยจะจะใช้เว้นระยะประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์นะครับผม ให้มันขึ้นก่อน มันจะขึ้นช้าแน่นอนนะครับ แล้วก็โกนครั้งนึง แล้วก็ทำการยิงอีกครั้งหนึ่งนะครับผม อันนี้คือทิ้งช่วงไว้ที่ สองถึงสาม สัปดาห์นะครับ ตอนนี้ผมทำการยิงครั้งแรกแล้ว เดี๋ยวผมจะทำการยิงครั้งต่อไปอีก สองสาม อาทิตย์ครั้งต่อไปนะครับผม มองว่ามันจะดีขึ้น ไม่ขึ้นเป็นเหมือนกับเป็นเป็นหย่อมเป็นหย่อมกับสนามหญ้าหน้าบ้านนะครับ ไม่รู้ผมยิงถูกยิงผิดว่ากะระยะไม่ถูกนะครับ มองว่ามันจะครอบคลุม ดังนั้นเนี่ย ก็มีเท่านี้นะครับ อยากจะโชว์ก็คือตัว ไอ พี แอล นะครับผม ในการที่กำจัดขน ถ้าใครชอบนะครับผมก็ไปหาซื้อตาม ตาม ไม่รู้สิ ตาม eBay Amazon แล้วแต่ หรือไปตามร้านห้างชั้นนำมันก็มีนะครับผม ส่วนราคาความทนทานก็ขึ้นอยู่กับแบรนด์หรือที่นี้ที่ผมได้มาคือในในราคาปานกลางนะครับผม ไม่แพงมากไม่ถูกมากนะครับ ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งนะครับ ถ้าใครอยากกำจัดขนก็ไปซื้อกันมาได้นะครับผม มีขายผมผมว่ามันมีขายเยอะ ดังนั้นเนี่ย ถ้าใครมีมีไอเดียหรือมีคอมเมนต์อะไรก็สามารถ ทิ้งไว้ทิ้งข้อความไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับว่ามีคำแนะนำไหมหรือมีอะไรที่แบบ อยากจะ ติชมหรือแล้วแต่ แล้วแต่เลยคือ ใต้คลิปได้เลยนะครับ โอเคครับผมยังไงก็ขอบคุณมากสำหรับคนดูด้วยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ ถ้าชอบก็ช่วยแชร์ด้วยนะครับ ไว้เจอกันคราวหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย